ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับกับไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์กับผมณัฐนรรัตน์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่งานเริ่มเยอะขึ้นหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็หนักขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะฮะอะไรที่ติดติดขัดขัดนะครับเริ่มที่จะฟื้นตัวมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์นี้ คือความรักนะครับระมัดระวังคู่หรือแฟนป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะในช่วงนี้บางทีอาจจะมีความเครียดหรือว่าการทะเลาะขัดแย้งกันนะครับฉะนั้นแสดงว่ามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ แฟนหรือคนรักนะครับช่วงนี้มันเริ่มอับแสงหรือว่าแสงเริ่ม ลดน้อยถอยลงฉะนั้นมันต้องเติมแสงหรือว่าง่ายๆคือเมตตากันและกันนะฮะในช่วงนี้มีโอกาสก็ดูแลช่วยเหลือกันได้เพราะว่าเขาค่อนข้างเครียดหรือเขาค่อนข้างจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรของเขาบางทีการเป็นสุขภาพเขาก็ได้นะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเตือนแฟนเราว่าระวังโรคยุคปัจจุบันนี้มันเหลือแค่ไม่กี่โรคที่น่ากลัวนะครับก็เตือนด้วยนะฮะแล้วประการต่อมาครับเรื่องของการงานในกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีงานเสริมเข้ามางานแทรกเข้ามางานด่วนเข้ามางานที่ ถูกใช้แบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับงั้นคนเกิดวันพฤหัสมันมีจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างฟื้นตัวดีขึ้น บางคนนะครับอาจจะต้องใช้เงินเก็บออกมาใช้หรือว่าหมุนเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าต้องมีหนี้สิน หรือมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็จะเริ่มเห็นช่องทางการทำเงินนะครับมันอาจจะยังไม่ถึงกับ มีกินมีใช้หรือรวยนะครับยังครับมันเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามสเต็ปตามลำดับขั้นมากกว่าระยะนี้มันเป็นจังหวะที่ค่อยๆฟื้นนะครับมันยังไม่แบบมันเหมือนคนนอนป่วยนะฮะอยู่แล้วตอนนี้ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วนะครับหรือว่าคุยปกติได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไอเดียสมองก็เริ่มที่จะคิดจะเดินอะไรต่อแต่ว่ามันยังไม่ใช่แบบไปวิ่งไปออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นนะฮะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ประมาณนี้ค่อยๆดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานความรักแต่ว่าช่วงแต่ความรักต้องระวังนะครับแล้วก็เรื่องของ โชคลาภนะครับในช่วงนี้มุมดาวโชคลาภมันจะเป็น จะเรียกว่าโชคลาภมาจากบ้านหรือที่อยู่อาศัยดีกว่านะประมาณว่าบ้านที่เราอยู่อาศัยนะครับหรือว่าคอนโดที่เราอยู่ประมาณนี้นะครับโชคลาภมันจะมีให้บางคนก็จะนึกถึงตัวเลขนะ ส่วนคนที่แบบว่า คนที่จะช่วยเหลือเรานะครับในช่วงนี้จะเป็นบุปการีใช่ไหมนะฮะใครที่มีบุปการีหรือว่าบางทีอาจจะเป็นปู่ย่าตายายคนที่เป็นญาติพี่น้องที่เรารักเคารพและก็ศรัทธาท่านนะครับท่านจะช่วยเหลือบางอย่างให้กับเราได้รวมไปถึงในช่วงนี้นะครับมีดวงที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือต่างๆนานาเราก็ดูดีๆนะว่าใครควรช่วยหรือว่าใครที่ช่วยแล้วเขาก็ เหมือนกับไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็แถมแย่ลงหรือว่าช่วยแล้วกลับกลายมาหักหลังเรานะครับเป็นงูพิษเนี่ยประมาณนี้นะมาฉกกับเราเรียกว่า มารังแกเราต่อมานินทาหรือว่ามาว่าร้ายเราประมาณนี้นะครับอีกครั้งนึงเราก็เบรกด้วยนะฮะในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่คนรอบข้างนึกถึงบ่อยเป็นพิเศษในการขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ประการต่อมาในช่วงนี้ใครที่เรียนอยู่นะครับสมองช่วงนี้มันจะเบลอๆมันมีความจำมันจะจำสลับไปสลับมานะครับแล้วก็ความเข้าใจช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธินะฮะดังนั้นการเรียนช่วงนี้ต้องมีถ้าจะให้มีสมาธิควรจะอ่านหนังสือ ทีละสั้นๆจำไว้นะฮะไม่ต้องยาวหรือว่าไม่ต้องนานเกินในแต่ละวิชาเพื่อที่จะได้เหมือนกับ เราจะไม่เบื่อไงเพราะว่าถ้าอ่านยาวๆอ่านไปอ่านมาเบลอลืมมัวแต่นึกนู่นนึกนี่เพราะฉะนั้นเอาสั้นๆแหละนะครับไม่ต้องยาวนานนะครับมันถึงจะ ได้ความจำมากกว่าเนาะแล้วก็ใครที่มีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงในช่วงนี้ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวนั่นเองนะฮะหรือบางทีลูกเราอาจจะมีปัญหาอะไรกระจุกกระจิกเราก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เป็นเพื่อนเขาดีๆแล้วก็อีกอย่างบางทีก็อาจจะป่วยไม่สบายหรือบาดเจ็บนะครับต้องเตือนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวนะฮะลูกหลานและสัตว์เลี้ยงนะครับฉะนั้นเรียกว่าต้องห่วงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษแล้วก็ต้องรัดกุมต้องบอกด้วยนะจะออกไปไหนหรือทำอะไรหรือเล่นอะไรใครบางทีเรามีลูกน้อยลูกชอบเล่นกับ เพื่อนฝูงข้างบ้านอะไรพวกนี้นะฮะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนป่วยหรือเปล่านะฮะช่วงนี้เราก็คงต้องเตือนแล้วก็หาวิธีป้องกันด้วยนะครับรวมไปถึง บุปการีนะครับถ้า ท่านใดที่ยังมีบุปการีนะครับบางทีท่านจะป่วยหรือว่าบุปการีจะป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นดูแลช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยรวมไปถึงเรื่องของโชคนะครับโชคฟลุกผมว่าในระยะนี้นะครับมันมีโชคนะครับหรือมีดวงที่เกี่ยวพันกับ เงินที่เราไม่คาดไม่ถึงนะก็ยังเรียกว่าทำให้อยู่รอดปลอดภัยได้คุยธุรกิจการเงินการทองหรือว่าเจรจาเรื่องของกู้ยืมหรือว่าเจรจาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองมันจะมีอุปสรรคก่อนแล้วถึงจะมีทางแก้ทางออกนะครับเขาอาจจะปฏิเสธจะถูกปฏิเสธก่อนหรือว่าต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนแล้วถึงจะแก้ได้นะครับคือมันไม่ใช่ทีเดียวหรือ2ทีสำเร็จอาจจะครั้งที่2หรือครั้งที่3อะไรประมาณนี้ถึงจะสำเร็จในการแก้ปัญหานะครับช่วงนี้นะครับเรื่องของเลขมงคลมีเลข5964ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข3สีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าเขียวชมพูแล้วก็ม่วงสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลวันที่ดีมีวันอังคารพุธแล้วก็เสาร์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับแล้วก็ช่วงนี้จุดเด่นข้อหนึ่งนะครับคือเรื่องของคนโสดมีโอกาสที่มีคนเข้ามาหรือว่าคุยอะไรกับใครเขาจะชอบเราหรือว่าเราสามารถที่จะคุยแล้วมีความคืบหน้าสานต่อเรื่องยาวๆได้มากขึ้นช่วงนี้ไปไหนมาไหนระวังดวงเสียเงินเกี่ยวเรื่องรถแล้วก็เผลอๆจะมีข่าวดีเกี่ยวกับแดนไกลหรือว่าข่าวดีจากคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือคนที่อยู่ไกลก็ได้นะครับระยะนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เอาจริงๆสัปดาห์นี้พอไปได้เรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะดีด้วยนะ ไอ้อุปสรรคเพราะอุปสรรคต่างๆที่เผชิญอยู่มันจะลดบทบาทลงหรือว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็ชื่นใจนะครับโอเคนะวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ